สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดังเลขเด็ดเลขดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวเด่นล่าสุดเมื่อวาน หัวข้อข่าว เมียบุกไลฟ์สด งานแต่งผัวล่าสุดฟ้องศาลแล้วเรียกเงินจากเจ้าสาว เปิดใจสาวถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งผัวที่ชัยนาทเผยระแคะระคายมานับนานปี จนฝ่ายเจ้าสาวประกาศจะแต่งงาน จึงไปดูสุดท้ายเจอแจ็คพอตกำลังจัดงานชื่นมื่น ยืนยันเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายมา 16 ปี ล่าสุดให้ทนายฟ้องเรียกค่าทดแทนฐานถูกแย่งสามี จากกรณีหญิงสาวที่ใช้ชื่อพันพันมุกแก้ว ถือทะเบียนสมรสเข้าไปบุกงานแต่งของบ่าวสาวคู่หนึ่ง โดยระบุว่าฝ่ายชายคือสามีของเธอที่จดทะเบียนสมรสและอยู่กินกันมา 16 ปี แต่แอบมาแต่งงานกับสาวอื่น จนเกิดภาพมีการโต้เถียงกับฝ่ายชายที่เธอระบุว่าเป็นสามีก่อนจะถูกไล่ออกมาจากงานแต่ง ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นางนิพาพันธ์ขอสงวนนามสกุลอายุ 33 ปี เจ้าของเฟซบุ๊กเปิดเผยว่า ชายแต่งชุดเครื่องแบบสีขาวที่เข้าพิธีสมรสกับเจ้าสาวในคลิปคือสามีตน อายุ 34 ปีเป็นตำรวจสภ.เมืองชัยนาทซึ่งเป็นสามีที่จดทะเบียนสมรสและอยู่กินกันมา 16 ปี โดยเธอเองก็อาศัยอยู่กับบ้านพ่อแม่สามีด้วย มีลูกสาวด้วยกัน 2 คน คนโต 15 ปี คนเล็ก 5 ขวบ ก่อนหน้านี้ตนเองรู้ระแคะระคายมาประมาณ 1 ปี ที่สามีเริ่มมีพฤติกรรมคบกับผู้หญิงคนนี้ แต่ยังทำตัวเหมือนปกติ คือเช้าไปทำงาน เลิกงานกลับบ้าน แต่มาวันนี้เพื่อนๆได้แอบบอกตนเองว่าผู้หญิงคนนี้ประกาศว่าจะแต่งงานวันนี้ ตนเองกับแม่สามีจึงเข้าไปดูที่บ้านผู้หญิงคนดังกล่าว ซึ่งเจอภาพบาดตาเขาจริงๆ จึงนำทะเบียนสมรสออกมาแสดงทั้งไลฟ์สด เพื่อประกาศให้สังคมได้รับรู้ถึงสิ่งที่สามีทำกับตนและครอบครัว โดยหลังจากนี้จะเดินหน้าดำเนินการทางกฎหมายกับสามีและเจ้าสาว ขณะที่ผู้ใช้ Facebook ซึ่งเป็นฝ่ายตำรวจหนุ่มได้โพสต์ข้อความขอโทษทุกคนด้วยครับ ผมผิดเองคนเดียวอีกฝ่ายนั้นไม่รู้เรื่องเลยสักนิดทำให้โลกโซเชียลร้อนระอุขึ้นมา ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านที่มีการจัดงานแต่งเพื่อสอบถาม แต่ถูกปฏิเสธจากคนในบ้านอย่างสิ้นเชิง โดยไม่ยอมพูดถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด พร้อมห้ามสื่อถ่ายภาพ และมีท่าทีโมโห ถามกลับว่ามาทำข่าวทำไมมาซ้ำตามกันเหรอ ล่าสุดเวลา 16 นาฬิกานางนิพาพันธ์พร้อมนายอนุสรณ์ อสุรพงศ์ทนายความอาสาเดินทางไปยังศาลคดีเด็กและเยาวชน และครอบครัวจังหวัดชัยนาทเพื่อยื่นฟ้องดำเนินคดีกับเจ้าสาวตามคลิปเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งส่วนตัว สามียังไม่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษและอยากให้โอกาสกลับมาดูแลครอบครัวทั้งนี้ยืนยันว่าจะไม่ลบ คลิปไลฟ์สดบุกงานแต่งจะดำเนินการดีให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองและครอบครัว ส่วนที่สภ.เมืองชัยนาทต้นสังกัดตำรวจหนุ่ม ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเนื่องจากนางนิพาพันธ์ไม่ได้เข้าร้องทุกข์จึงไม่มีการสอบสวนเอากับความผิดกับตำรวจหนุ่ม อ่ะข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่เหมือนไวรัลแล้วครับเมื่อวานครับมาแรงมากครับก็บ่าวป้อมเอาข่าวมาเล่าสู่กันฟังครับพี่น้องนะครับ ท่านใดนะครับชอบการรายงานข่าวนะครับสไตล์บ่าวป้อมนะครับอย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วครับที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ